อุ้ยไม่ได้สั่งนี่เขาเอามาให้
ครับ ถ้ามีผู้ติดตามครบ1 ล้านคน ล้านคน ไม่เห็นใครมากด Subscribe เลยนอกจาก ญาติพี่น้องนะครับ <laughs> แล้วก็เพื่อนๆนะครับ มากดให้นะครับ เราอยู่ในช่วงนี้ค่อนข้างนานนะครับ อ้างว้างอะ
11 ปี
โอ้โห
บริบูรณ์
ช่องของเราเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด อันนี้คือจุดพลิกผันใช่ไหม สามสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโลก
3 สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโล่เงิน งามมาก
ว้าว สุดยอด แกะกล่อง
แกะกล่อง YouTube โล่เงินใกล้ฉัน
YouTube โล่เงินใกล้ฉัน พวกเรา Babymime SHOW พี่งิ่งสีฟ้า
พี่เกลือสีเหลือง
ช่องเราเป็นช่องละครใบ้วาไรตี้อารมณ์ดี บางทีก็ไปแสดงตามโรงเรียน บางทีก็แสดงอยู่ที่สตูดิโอ แต่ที่แน่ๆนะครับ มีคลิปให้น้องๆดูเกือบทุกวันเลย
ตอนนี้นะครับของจากอเมริกาส่งมาให้เราครับ
โอ้
โอ้ขอบคุณครับนี่สวย้งามมาก
เย ว้าว สุดยอด อันนี้มันซอง
อันนี้ อนุญาต
โอ้ เย่
เขียนว่าอะไรฮะ
Present to Babymime Show for passing 100,000 subscriber เย้ สำหรับความรู้สึกของพี่งิ่งนะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะ ดีใจจริงนะครับ ดีใจที่พวกเรา ทำสิ่งนี้ได้นะครับ เพราะว่า ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ ว่ามันจะถึงตรงนี้ แล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งคือรู้สึกขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เอ็นดูพวกเรานะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจทางคอมเมนต์ต่างๆครับ
สำหรับผมนะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับคนดูทุกๆท่านนะครับที่กด Subscribe ให้เรานะครับ แล้วเราก็สัญญาว่าเราจะทำคลิป วิดีโอออกมาให้ดีที่สุดนะครับให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับเรามากเยอะที่สุดเลยมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ
เย้ กล้อง
มองไม่เห็นนะ
ได้ โอเค อันนี้เป็นจดหมายจากทาง YouTube นะครับ แล้วก็เขาก็น่ารักมากๆ เป็นภาษาไทยด้วย เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ คุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหม ผู้ติดตามคนที่100ล่ะ แล้วผู้ติดตามคนที่ 1,000 ล่ะ คุณต้องจำได้แน่ๆจำได้ครับ และคุณก็ต้องจำผู้ติดตามคนที่ 100,000 ได้ชัวร์แน่นอน แฟนๆอาจพบช่องของ พวกเรานะครับ ขณะค้นหาใน YouTube รู้จักผ่านเพื่อน หรือผ่านวิดีโอแนะนำ ไม่ว่าจะค้นพบช่องของเราอย่างไร ผู้ชมก็ยังอยู่และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเพราะตัวพวกเราเองนะครับ และชุมชนที่พวกเราสร้างขึ้น เราภูมิใจที่จะได้เชิดชูความสำเร็จอันน่าประทับใจของคุณในการบรรลุเป้าหมายผู้ติดตามครบ 100,000 คนด้วย Silver Creator Award ยินดีด้วยนะ เรารู้ว่าคุณมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องการแชร์กับชุมชน และแฟนๆ ก็กำลังเฝ้ารอให้คุณมอบความบันเทิงสนุกสนานยิ่งขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและความสร้างสรรค์
โอ้
เราจึงอยากให้ขอให้คุณสร้างสรรค์ผลงานต่อไป สร้างชุมชนให้เติบโตไปเรื่อยๆ เรารอดูความสำเร็จขั้นต่อไปของคุณอยู่ และคอยให้การสนับสนุนอยู่เสมอ และไม่แน่เมื่อมีผู้ติดตามครบ 1 ล้านคน เราอาจส่งจดหมายถามคุณว่าคุณจำผู้ติดตามคนที่ 100,000 ได้ไหมก็เป็นได้ ขอแสดงความนับถือ New Mohan YouTube CEO
สามช่วงเวลา
3ช่วงเวลาการเดินทางสู่โล่เงิน
การเดินทางสู่โล่เงิน
ช่วงแรก จุดเริ่มต้น ช่องนี้นะครับ เริ่มต้นที่วันที่ 8 ธันวา 2014
โอ้11 ปี
โอ้โห
บริบูรณ์
11 ปีที่แล้วนะครับ พวกเราก็เริ่มต้นกันนะครับ คิดแค่ว่าอยากให้มีพื้นที่สำหรับแสดงผลงานเฉยๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันจริงๆแล้วมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันมีแฟนๆ มันมีน้องๆ มันมีคนดูจริงๆที่เขารอดูพวกเรา
อ่า
ช่วงที่ 2 ช่วงอ้างว้าง โอ้โห บอกเลยทำตอนแรกก็งงๆนะครับว่าเอ๊ะ ไม่เห็นใครมากด Subscribe เลย นอกจาก ญาติพี่น้องนะครับ <laughs> แล้วก็เพื่อนๆนะครับ มากดให้นะครับ ก็ยังงงๆ เราอยู่ในช่วงนี้ค่อนข้างนานนะครับ อ้างว้าง ช่วงที่ 3 จุดเปลี่ยน อันนี้คือจุดพลิกผันใช่ไหม จุดพลิกผันนี่ก็คือตอนที่เราเริ่มเดินทางทัวร์โรงเรียนคือประมาณปี 2022 นะครับไปทัวร์โรงเรียนนะครับ แล้วก็มี คนสำคัญที่ทำให้ ช่องของเราเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด นั่นคือพี่เดี่ยวซิปเปอร์นะครับ พี่เดี่ยวซิปเปอร์นี่ก็ช่วยคิดนะครับ แล้วก็ช่วยถ่ายทำแล้วก็ช่วยออกแบบต่างๆนานา แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยเข้ามาตอบเข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็อยากมาถ่ายคลิปกับพวกเราด้วย ก็เลยกลายเป็นการก้าวกระโดดนะครับ จากผู้ติดตามน้อยๆกลายเป็น 100,000 follower ครับ เย้
สามสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโล่เงิน
3 สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโล่เงิน ข้อแรกนะครับ คือความสม่ำเสมอ ตอนที่ทำไปนะครับ ก็เหมือนจะต้อง ทำความเข้าใจว่า คนดูเนี่ยจะดูเราได้ยังไง ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องลงคลิปบ่อยๆนะครับน้องๆจะได้เข้ามาดูได้เข้ามาตอบคอมเมนต์กันได้ ข้อที่2นะครับ คือ เราไปเจอใคร นะครับ อย่างเคสนี้เราเจอพี่เดี่ยวนั่นเองนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงของช่องนะครับทำให้ทุกอย่างมันก้าวกระโดดนะครับ มี community มีน้องๆเข้ามามากมายนะครับ ข้อที่3นะครับ คือ การเอาใจเขามาใส่ใจเรา เหมือนเราทำไปแล้วก็มาดูหลังบ้านด้วยนะครับว่าเอ๊ะน้องๆชอบคลิปแบบไหนนะครับแนวนี้ชอบไหมนะครับหรือว่าเป็นอะไรที่มีสาระโอเคไหมนะครับไม่ค่อยมี นะครับก็ประมาณนี้ฮะ
ครับสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณคนดูทุกๆท่านนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณ Talent Show ครับเดี่ยวซิปเปอร์นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ร่วมสนับสนุนให้เราได้ทำกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็น้องทีมตัดต่อทีมทำเสียงทีมโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือคนดูทุกๆท่านนั่นเองนะครับที่ร่วมสนับสนุนพวกเรานะครับขอบคุณนะครับ
ท้ายสุดนี้เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปแบบไหนหรือแนะนำอะไรเม้นมาได้เลยนะเย้3 2
โอ้โห ตอนนี้นะครับมีของที่สั่งจากอเมริกาใช่ไหมฮะ นี่ อุ้ยไม่ได้สั่งนี่เขาเอามาให้
อ๋อครับ
เอาใหม่นะ
ได้ ใหม่นะ อยากทำคลิปแบบไหนแนะนำอะไรเม้นมาได้เลยนะ